เขียว
ทุกคนดู
นุกต้องสีเขียวแน่นอน
ขิงมากขิงไม่ไหว
ไม่เดี๋ยวอันนี้ทำไปก่อนนะเขาย้อมเป็นสีเขียวทีหลังไง
ก็คือมันต้องสีเขียวอย่างเดียวปะ
ไม่กล้าออกงานแน่นอน
เข้าใจปะสีอื่นไม่ได
FC น่าจะ หลายคนน่าจะเดาถูกไหมว่าเอาผมสีไหน
้ต้องสีเขียวอย่างเดียวนุ๊ก ธนดลต้อง
เชื่อว่าสีหนึ่งที่
สีเขียวปลายปลายโอริโอฉัตรนภา
FC เขาจะเดา ผมให้พี่เดาว่าสีอะไร
สีน้ำเงิน สีเขียว
เออ
อ่ะ
เอาสีเขียวสีเขียว นุกต้องสีเขียวแน่นอน
ขิงมากทุกคน
ไม่เดี๋ยวอันนี้ทำไปก่อนนะเขาย้อมเป็นสีเขียวทีหลังไง
ไม่กล้าออกงานแน่นอน FC น่าจะ หลายคนน่าจะเดาถูกไหมว่าเอาผมสีไหนเชื่อว่าสีหนึ่งที่ FC เขาจะเดา ผมให้พี่เดาว่าสีอะไร
สีน้ำเงิน สีเขียว
เออ
อ่ะ
เอาสีเขียวสีเขียว นุกต้องสีเขียวแน่นอน
<laughs> รู้ใจ
ไม่เดี๋ยวอันนี้ทำไปก่อนนะเขาย้อมเป็นสีเขียวทีหลังไง
รู้ใจ FC ว่า FC ต้องเชียร์
ไม่กล้าออกงานแน่นอน
น่ารั
FC น่าจะ
กน่ารักขึ้นทุกวันคนโก้อะ
หลายคนน่าจะเดาถูกไหมว่าเอาผมสีไหน
น่ารักน่าหลงน่า
เชื่อว่าสีหนึ่งที่
หลงไหลขึ้นทุกวัน
FC เขาจะเดา